ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณสองกาดิกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Gta San Mod กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแจกตัวเกม ก็รถแต่งจะมีทั้งหมด เก้า คันนะครับ ส่วน skin ไปดูเองกันได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น skin ตัวแข่งนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ skin นี้สวยนะครับ ก็ไปเดี๋ยวรีวิว mod รถนะครับ คันนี้เลยนะครับก็เป็น Dream ทรงเซ็งนะครับ นี่สวยนะ ก็ตัวรถก็ไอ้พวกนั้นเป็นสีเหลืองนะครับ นี่สวยนะ มันมีทุกอย่างแหละนะครับ นี่สวย สีเหลืองนะครับ นี่ก็มีท่อเหมือนกันนะครับ ไปไปเดี๋ยวรถคันนี้ไปลองนะครับ นี่นะครับเสียงโหดนะครับ นี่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 ไปไปแรงอยู่นะ โอ้โห คันนี้แรงนะครับ นี่ยกล้อได้ด้วย คันนี้แรงจริงๆนะครับ แรงอยู่นะเนี่ย โอ้โห ชนรถคนอื่นนะครับ คันนี้แรงมากนะครับ ก็สงสัยนั้นคงต้องไปหามอดอื่นๆแล้วแหละนะครับ แต่มอดนี้มันแรงมากนะครับ นี่มารถซิ่งเลยนะครับ ก็ไปดูคันอื่นนะครับ มีรถอะไรบ้าง นี่คันนี้ก็เป็นดีมอีกแล้วนะครับ นี่ตัวรถก็เป็นสีชมพูนะครับ นี่ นี่มีล้อสีแดงดำด้วยนะครับ นี่ก็มีท่อเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้ก็สวยอยู่นะครับ ไปไปก็แต่มอดอีกอย่างหนึ่งก็คือเข็มไม้นะครับ นี่มีมอดเข็มไม้ด้วยนะ นี่โอ้โหคันนี้แรงจัดนะครับ คันที่แล้วก็แรงจัดคันนี้มันก็แรงอีกโอ้โหดูล้อได้อย่างดูล้ออย่างเดียวนะครับ นี่หมอบได้ด้วยนะครับ มอดตัวนี้ก็มีท่าหมอบนะครับ นี่มารถซิ่งนะครับ นี่นี่โอ้โหคันนี้แรงนะครับ นี่หมอบได้นะ แรงนะ โอ้โห ไปเดี๋ยวไปดูคันอื่นนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ นี่คันนี้มันก็ดีอีกแล้วนะครับ นี่มีแต่ดีมทั้งนั้นเลย ไม่มีแต่เวฟนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นดีมอีกแล้วนะครับ เยอะนะเนี่ยนะครับ มีแต่ดีมเซ็งอย่างเดียวนะครับ ไม่มีแต่เวฟแล้วก็อื่นๆนะครับ นี่คันนี้มันก็เป็นดีมนะครับ คันนี้ก็เป็นดีมนะครับ นี่ตัวรถก็เป็นสีน้ำเงินนะครับล้อก็สีน้ำเงินนะครับ สวยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูคันนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ โอ้โหคันนี้มันก็แรงนะครับ มันแรงทุกคันนะ นี่โอ้โหยกล้อ คันนี้ก็ยกล้อตลอดเลยนะครับ แรงอยู่นะครับ ก็แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ